สวัสดีครับหลังจากที่ทำการบุหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านประลองนะครับก็ได้ทำการเอารถติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic รอบคันหน้าเต็มนะครับ 60% SCR 20 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ รอบคันหน้าเต็มนะครับ 60% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดนะครับได้ 96% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็มนะครับนะฮะนี่คือฟิล์มV-GARD รอบคันหน้าเต็ม 60% นะครับ SCR 20 นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับหลังจากที่ทำการบุหลังคานะครับที่ร่วงหล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ทำการติด ฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic รอบคันหน้าเต็ม 60% นะครับ ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 96% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% เลยนะครับนี่นะครับคือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD 60% อีกหนึ่งฝั่งนะครับฝั่งคนขับนะครับ 60% SCR 20 นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมอีกทีนะครับนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic หลังจากที่บุหลังคานะครับที่ร่วงหล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะท่านประลองก็ ทำการติดฟิล์มV-GARD นะครับบานหน้า 60% นะครับรอบคันก็ 60% หมดนะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับแสงสะท้อนต่ำนะครับ 8% นะครับไม่เกิน 10% แล้วที่สำคัญจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ ถึง 8 ถึง 10 ปีนะครับบานหลังก็ 60% เห็นไหมครับนะฮะบานข้างก็ 60% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับเป็นฟิล์มที่ ทำให้ คุณไม่ต้องใส่เลแบนตลอดอายุการใช้งานที่ใช้ฟิล์มนะครับเมื่อติดฟิล์มเสร็จเราจะมีร้านกระดาษกองแปดนะครับสำหรับ ทำการล้างรถนะฮะลงครีมฟื้นฟูนะครับ ให้ฟรีๆนะครับหลังจากนั้นก็ เอาเข้ามาตากแดดเช็คอีกทีนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับมีแคมรี่นะครับนะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับที่ติดฟิล์มV-GARD นะครับนิสสัน อเมร่านะครับ ติดฟิล์มV-GARD เสร็จไปแล้วเมื่อหลายวันก่อนวันนี้เข้ามาทำทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ มีรถ ของคุณพี่เกษมนะครับ ติดคันที่3นะครับ เข้ามาติดหน้าจอ Android นะครับนะฮะ SDA 835 แท็บนะครับนะฮะแล้วก็ทำการติดฟิล์มV-GARD 3บานหน้านะครับ แล้วก็ติดฟิล์มวอล์กนะครับ Luxury นะครับ บานหลังนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับ เราจะทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ